อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอนุพันธ์ระดับสูงอีกกรณีหนึ่งเนาะเมื่อกี้เราหาอนุพันธ์ระดับสูงแบบ เรามี y ที่อยู่ในรูป x แล้วนะครับ อีกรูปนึงที่เราเรียนก็คืออนุพันธ์แบบปริยายเนาะก็คือถ้าเรามีแบบฟังก์ชันที่มันสะสมปนเปกันไปหมดนะครับ เราสามารถหาอนุพันธ์ระดับสูงได้ไหมคำตอบก็คือหาได้นะ แต่อาจจะต้องซับซ้อนหน่อยนะครับอ่าเราลองมาหาอนุพันธ์ระดับหนึ่งก่อนอันดับแรก หายังไงเนี่ย จะแยก y กับ x คงแยกไม่ได้เนาะดังนั้นวิธีเดียวที่เราอยากทำนะว่าน่าจะเป็นแบบอ่าหาอนุพันธ์เทียบสองข้างไปนะครับหาอนุพันธ์เทียบกับ x นะครับ ทั้งสองข้างนะ diff อันนี้นะครับ diff x กำลังสามได้ ผมขอ diff เลยนะ diff x กำลังสามได้ สาม x กำลังสองโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออ่าน diff ทีละตัวเลยนะ diff ตัวนี้นะครับ ได้อะไรเอ่ย ลบเก็บไว้เนาะ ลบ ลบสามออกมาได้เลยใช่ไหมครับ คราวนี้ค่อยๆมา diff นะ ลบสามออกมาแล้วนะ diff x กำลังสองคูณ y ใช่ไหมอ้าวมันมีคำว่าคูณแสดงว่าเราทำหน้า diff หลังถูกไหมครับ ดังนั้นหน้าของเราคือ x กำลังสอง diff หลังได้ diff y เทียบ x ถูกไหม เพราะหลังเราต้องอย่าลืมนะว่า อย่าลืมว่า y ขึ้นกับ x นะครับ อันนี้เป็นหน้า diff หลังเนาะอ่าหน้ากับหลัง อันนี้เป็นหน้า diff หลัง เราต้องบวกด้วย หลังคือ y ใช่ไหม diff หน้าได้อะไรครับ สอง x นะ ลบหกเก็บไว้เนาะใช่ไหมลบหกเอาออกมาเลยนะครับ ถัดมานี้หน้ากับหลังของเราก็คือหน้าเป็น x หลังเป็น y กำลังสองใช่ไหมเอ่ย คูณด้วยหน้า diff หลังได้อะไร หน้าเป็น x นะครับ diff หลังคือ diff y กำลังสองเนาะ มันก็จะเป็น diff y กำลังสอง diff กำลังสองเหลือ สอง y ก่อนเนาะใช่ไหม คูณกับ <coughs> dy dx ถูกไหมครับ อันเนี้ยคือหน้า diff หลัง diff หลังของเราอย่าลืมนะ diff เทียบ x ของ y กำลังสองเนี่ย เวลา diff เนาะเราต้องมองว่า เฮ้ย z มันเป็น y กำลังสองหรือเปล่าใช่ไหมแล้วอันนี้ก็คือการ diff z เทียบ x ซึ่งมันก็คือ diff z เทียบอะไรก่อน y ก่อนแล้วค่อยเอา y เทียบ x ซึ่ง y เทียบ x เราหาโดยตรงไม่ได้นะเราต้องเก็บไว้แต่ diff z เทียบ y เนี่ยคือ สอง y นะครับ นี่มีหน้า diff หลังเนาะบวก หลังได้อะไรครับ y กำลังสอง diff หน้าเป็น หนึ่งเนาะ หลัง diff หน้านะครับ diff หน้าคือ diff x นะ แล้วก็ลบนะครับ ลบด้วย สอง y กำลังสามเนาะ ลบ สอง diff y กำลังสามได้อะไรครับ เราลองมองจากตรงนี้ diff y กำลังสองได้ สอง y dy ใช่ไหม dy dx นั้น diff กำลังสามก็จะเหลือ สาม y กำลัง สองคูณกับ dy dx ถูกไหม นะครับ โอ้ผมเลยไม่อยากจัดรูปเลยนี้ อ่าจัดรูปหน่อยก็ได้ โอ้ เราเป็น สาม x กำลังสองลบ สาม x กำลังสอง dy dx นะครับ บวกอ่าลบสามลบอ๋อนะแล้วก็เอานี้คูณเนาะ ลบ หก xy นะครับ ลบ สิบสอง xy dy dx ลบ หก y กำลังสอง แล้วก็ลบ หก y กำลังสอง dy dx นะครับ โอ้ไม่น่าเลือกข้อนี้เลยนะครับ คราวนี้นะครับเก็บ dy dx เนาะ แต่คิดว่าทำอันนี้ซ้ำๆเนี่ยเราน่าจะเริ่มชินแล้วผมอาจจะทำของแค่อนุพันธ์อันดับเดียวเนาะ อ่าเราเป็นอะไรเนี่ยเก็บนะครับ มีลบ สาม x กำลังสอง dy dx ที่ต้องเก็บเนาะ มีเก็บลบ สิบสอง xy dy dx เก็บไปข้างนี้นะครับ แล้วก็ลบ หก y กำลังสอง dy dx ที่เก็บไว้ข้างนี้ที่เหลือย้ายไปอีกข้างหนึ่งหมดเลยย้าย สาม x กำลังสองไปนะครับเป็นลบ สาม x กำลังสอง ย้าย ลบ หก xy เป็นบวก หก xy ย้ายย้ายย้ายสีม่วงนี่เนาะ แล้วก็ย้าย ลบ หก x กำลังสองเป็นบวก เอ่อ หก y กำลังสองครับ ดังนั้น dy dx ข้างนี้มันถูกคูณอยู่กับลบ สาม x กำลังสองลบ สิบสอง xy ลบ หก y กำลังสอง คูณกับ dy dx นะครับ เท่ากับลบ สาม x กำลังสองบวก หก xy บวก หก y กำลังสอง ย้ายข้างธรรมดาเนาะ แน่นอนว่าผมไม่หาอันดับสองแล้วนะเพราะว่า ขี้เกียจหานะครับเอาจริงๆ อันนี้ผมขอขาแค่อันดับหนึ่งแล้วกันนะ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับ จะแก้โจทย์ แต่แก้โจทย์ในข้อสอบไม่ได้นะ เออ มีนักศึกษาชอบแบบทำโจทย์ที่ง่ายกว่า โจทย์มีอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ดันทำให้โจทย์มันง่ายขึ้นนะ ดังนั้นอย่างนั้นจะโดนหักคะแนนนะครับ อันนี้หาแค่ dy dx แล้วกันนะ ที่จุดหนึ่งหนึ่งนะครับ อ่า เราหาแค่จุดเดียวนะ ดังนั้น dy dx นะ ที่จุดหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลบสามคูณด้วยหนึ่งกำลังสอง บวกหกคูณหนึ่งคูณหนึ่งบวกหกคูณด้วยหนึ่งกำลังสอง ส่วนด้วยลบสามคูณด้วยหนึ่งกำลังสอง ลบสิบสองคูณหนึ่งคูณหนึ่ง ลบหกคูณด้วยหนึ่งกำลังสอง ข้างบนเนาะ เป็นลบสาม บวกหก บวกหก ข้างล่าง ลบสาม ลบสิบสอง ลบหก ถ้าเกิดผมไม่ได้บวกผิดนะ เท่ากับเท่าไหร่ครับเนี่ย ข้างบนเหลือเก้าเนาะ ข้างล่าง ลบ ลบยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นค่าความชันของกราฟที่ตรงนั้นนะครับ อ่า โอเค ข้อสุดท้ายที่คิดว่าน่าจะคล้ายกับใบงานข้อหนึ่งในใบงานนะครับ ก็คือข้อนี้นะ เรามีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่ง คือต่อไปเนี่ย แคลคูลัสมันมีประโยชน์อย่างยิ่งในวิชาพวกเคมีฟิสิกส์ เพราะว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหลาย ๆ อย่างเนาะ มันถูกอธิบายได้ด้วยสมการเชิงอนุพันธ์ คำว่าสมการเชิงอนุพันธ์เนี่ย คือมันเป็นการแสดงความสัมพันธ์ของอนุพันธ์อันดับต่าง ๆ อย่างเช่นในกรณีนี้เราบอกว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์ของ diff สองรอบ diff หนึ่งรอบ แล้วก็ไม่ diff เลยเป็นแบบนี้ แล้วเรามีว่าอันเนี้ยมันสอดคล้องกับสมการนี้ เราจะเรียกว่าฟังก์ชันเนี้ยเป็นผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ที่กำหนด เพราะว่ามันทำไปปุ๊บ diff อนุพันธ์แล้วมันได้นะครับ ข้อนี้ผมก็ดันเรื่องอนุพันธ์ดับสูงมาด้วย เดี๋ยวขอเปลี่ยนโจทย์ได้ไหม อันนี้เปลี่ยนโจทย์เลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว diff ไม่ทันนะครับ น่าจะ diff ทัน ที่จริงอาจจะ diff ทัน ตัวนี้ diff ไม่ยากขนาดนั้น เราจะมา diff e ลบกำลัง สอง เอ็กซ์ นะครับ คูณ sin สอง เอ็กซ์ คูณกับ cos สอง เอ็กซ์ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ diff กันสนั่นหวั่นไหวแล้วนะ ต่อไปนี้จะไม่ได้ diff ขนาดนี้แล้วนะครับ จะ diff ง่ายๆแล้ว อ่า ดังนั้น diff ทิ้งทวนเนาะ อ่า y prime ได้อะไรครับ เรามีหน้าใช่ไหม แล้วก็มีหลังใช่ไหมครับ นะเป็นหน้าเนาะ e กำลังลบ สอง x diff หลังได้อะไรครับ diff sin สอง x diff sin ได้ cos แต่ต้องเป็น cos ของ cos สอง x เราต้องคูณกับ diff ของไส้ในใช่ไหมครับ ซึ่งได้ สองดังนั้นเป็นสอง cos สอง x เนาะ บวกกับ diff cos ได้ ลบ sin sin ของ สอง x ใช่ไหมแต่ก็ต้องมา diff ไส้ในต่อใช่ไหมครับ diff ไส้ใน diff สอง x เหลือ สอง อันนี้เป็น หน้า diff หลัง ก็ต้องบวกกับ หลังเนาะ sin สอง x บวก cos สอง x อันนี้เป็นหลังเนาะหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff e กำลังลบ สอง x ได้อะไรครับ เห็นเลขชี้กำลังเก็บอะไรไว้ก่อนเลย เก็บตัวเดิมไว้ก่อนใช่ไหม เราค่อยมา diff ไส้ในก็คือ diff ข้างบน diff ลบ สอง x เทียบ x เหลือ diff ข้างบนเหลือเท่าไหร่ครับ ลบสองเนาะ โอเค คิดว่าจัดรูปได้เนาะเพราะว่าเราเอา e กำลังลบ สอง x เก็บไว้ได้นะ ไม่แย่ไม่แย่ตัวนี้ไม่แย่เนาะมันจะเป็นสอง cos สอง x ลบ สอง sin สอง x เนาะ ตัวหน้าใช่ไหมครับส่วนที่มาจากตัวหลังเนี่ยมันเป็นอะไรนะ ลบ สองคูณด้วย sin สอง x บวก cos สอง x อย่างนี้ปะ ใช่ไหม ตัวหลังก็คือมีลบสองมาเนาะ เก็บ e กำลังลบ สอง x นะครับแล้วก็มีตัวนี้เนาะ ไม่แย่ไม่แย่เพราะว่า มันตัดได้ใช่ไหมมีลบสอง cos สอง x เนาะ ข้างหลังจึงเหลือแค่ เท่ากับ e ยกกำลังลบ สอง x คูณด้วยอะไรครับ เหลือแค่ลบสี่ คูณ sin สอง x เพราะว่าตัว cos เนี่ยถูกตัดไปแล้ว อันนี้ต้องต้อง diff ให้ถูกนะเพราะถ้าผม diff ผิดเนี่ยเราไปแทนกลับมันจะไม่จริงละ น่าจะถูก มั้ง เดี๋ยวมาดู ถูกไหมครับ ช่วยดูด้วยนะ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าเนาะ ดึง e กำลัง สอง x มาได้นะ น่าจะถูก คิดว่าถูกอ่าเดี๋ยวลองดู อ่า diff อีกรอบนะครับ y double prime นะครับ diff สองรอบเนาะ อ่ามีหน้ากับหลังอีกแล้วนะ คราวนี้สีม่วงนะครับ หน้าเป็น e ยกกำลังลบ สอง x diff หลัง เก็บลบสี่ไว้เนาะ diff sin ได้ cos สอง x นะครับ คูณกับไส้ในคือ diff ได้สองเนาะ อันนี้เป็นหน้า diff หลัง บวกกับหลังได้ลบสี่ sin สอง x นะครับ diff หน้า diff มาแล้วนะเมื่อกี้ เห็นเลขชี้กำลังเก็บไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็คูณกับ diff ของไส้ในหรือ diff ของเลขชี้กำลังได้ลบสองโอ้ใช่ไหม มันติด e กำลังลบ สอง x เนาะโอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่ เราก็ได้เป็นข้างตรง sin สอง x เนี่ยมันมีอยู่ลบแปดเอ้ยลบสี่คูณลบสองเป็นแปดเนาะ เป็นแปดคูณ sin ของ สอง x นะครับ ลบแปดคูณ sin เอ่อคูณ cos ของ สอง x น่าจะโอเค น่าจะตัดกันได้ หวังว่าเนาะ คราวนี้ จากการหาอนุพันธ์เนี่ย เราต้องมาแสดงว่าอันนี้เป็นจริงนะครับ เราก็เลยจะได้ว่าถ้าเราเอา y double prime บวกกับ สี่ y prime บวก แปด y ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ แต่เราอยากได้ศูนย์เนาะอ่ะเราก็เลยทำตามนะครับ y double prime ได้ e ยกกำลังลบ สอง x คูณด้วย แปด sin สอง x บวกลบ แปด cosine สอง x นะครับ อันนี้คือ y double prime ถัดมาเราบอกว่ามันบวกด้วย สี่ คูณ y prime นะครับ y prime ผมขี้เกียจเขียนแล้วนะ ผมขอเอานี่มาเลยนะ อันนี้คือ y prime นะครับ สี่ y prime เนาะนั้น y prime คือส่วนสีเขียวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายบวกด้วย แปด y y ของเราคือตัวนี้เนาะ e กำลังลบ สอง x อ่ะผมขอก๊อปเลยนะครับ ใครที่มี iPad ก๊อปได้เลยนะ ถ้าเขียนเอาก็ลองจดตามนี้นะอ้าวอ๋อ นะครับ โอเค คิดว่ามันจะบวกกันได้ศูนย์ไหม ได้เนาะ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าตัว sin สอง x เนี่ย มีอยู่แปด แปดเท่าของตัวนี้ใช่ไหม แล้วมาลบด้วย สิบหก เท่าเนาะ แล้วมาบวกด้วย แปด เท่าเนาะ นั้นตัว sin หายแน่นอนนะครับ ตัว cos ล่ะ ตัว cos มี แปด อยู่ตรงนี้ แล้วก็มาบวก แปด นะครับ เราก็จะจัดรูปเนาะ นี่ก็จะเท่ากับ เมื่อกี้เป็นแค่การเช็คเนาะ เท่ากับ เราก็จะแยกเอา e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วมา อ๋อ ตัวแรกมี แปด sin สอง เอ็กซ์ ตัวกลางมีลบ สิบหก sin สอง เอ็กซ์ นะครับ ตัวสุดท้ายมีอีกบวก แปด sin สอง เอ็กซ์ อ่า ตัดกันหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็น e กำลัง สอง เอ็กซ์ คราวนี้เก็บ cos เนาะ cos ตัวแรกมีลบ แปด cosine สอง เอ็กซ์ ตัวกลางไม่มี ตัวสุดท้ายเป็นบวก แปด cosine สอง เอ็กซ์ เราก็จะเห็นว่ามันคือ ศูนย์ ตัดกันหมดเลยนะครับ การที่มันเป็นศูนย์แสดงว่าฟังก์ชันที่เราเริ่มต้นเนี่ย ฟังก์ชัน e ยกกำลังลบ สอง เอ็กซ์ คูณ sin กำลังลบคูณ sin สอง เอ็กซ์ บวก cos สอง เอ็กซ์ เนี่ย มันเป็นฟังก์ชันที่มีคุณสมบัติพิเศษเชิงอนุพันธ์เนาะ อย่างที่บอกมันเป็นผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์นะครับ เราเจอสมการเชิงอนุพันธ์ได้เยอะเลย ถ้าเราเรียนฟิสิกส์หรือเราไปทำโมเดลกับพวก เอ่อ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับฟิสิกส์เนี่ยมันจะเจอนะครับ เราเจอสมการเชิงอนุพันธ์เยอะมากเนาะ เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับว่า เฮ้ย สมการต้องอยู่ในรูปนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอในการบ้านเนาะว่าให้หาอนุพันธ์แล้วใช้อนุพันธ์เนี่ยมาตรวจสอบว่ามันสอดคล้องกับสมการเชิงอนุพันธ์ไหมนะครับ อ่า วันนี้ก็จบเรื่อง การหาอนุพันธ์โดยปริยายแล้วก็อนุพันธ์ระดับสูงเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา เจอกันต่อครั้งหน้าจะเป็นเรื่องของผลต่างอนุพันธ์ non differential นะครับ แล้วหวังว่าจะได้ขึ้นเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอัตราสัมพัทธ์นะครับ โอเคครับ เจอกันวันพฤหัสครับผม เจอกันครับ